สวัสดีครับ พบกับผมเอ็มตองเก้าเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีพระดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ชื่อว่ารุ่นพปลนะฮะเป็นพระของหลวงพ่อเกษมนะครับผมจะให้ดูนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพปลมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็มีกรอบรูปพ่อเกษมอีก2องค์นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พระที่ผมมีจะมีรุ่นไหนมั่งนะฮะผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกในวันเสาร์5นะครับณสุสานไตรลักษณ์วันที่ 5 เมษายน 2523 นะครับผมแรม 5 ค่ำเดือน 5 ใครที่ปลุกเสกของวันนี้จะศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรงสุดๆนะครับผม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างด้วยกัน2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์พปลพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์พปลพิมพ์เล็กนะครับผม จำนวนการจัดสร้างนะฮะ เนื้อทองคำเนี่ย169 เหรียญนะครับผมส่วนเนื้อเงินเนี่ยสร้างเท่าปีพศเลย คือ 2,523 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงสร้าง 200,000 เหรียญนะครับผม เหรียญรุ่นนี้มีอยู่ 4 บล็อกนะฮะที่ผมเห็นมานะครับ คือบล็อกแรกคือบล็อกกอขีดนะฮะ บล็อกที่ 2 คือบล็อก2ขีดบล็อกที่ 3 คือบล็อก3ขีดและบล็อกที่ 4 คือบล็อกธรรมดานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหรียญที่ผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ย มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับเรามาดูเหรียญหลวงพ่อเกษมกันนะครับผม ว่ามันมีรุ่นไหนมั่งนะครับ ให้ดูชัดๆเลยฮะ ครับ ข้างหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ 5 เมษายน 2523 นะครับผม ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นรูปพปลนะครับ เขียนว่ารุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับผม สวยงามนะครับ จะมีกระไหลแบบเงาวิบวับเลยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะฮะวิธีสังเกตคือเอียงเหรียญดูจะเป็นรูปแอ่งกระทะนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะฮะ ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เอียงข้างเหรียญดูจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับ องค์หลวงพ่อจะอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนกันหมดทุกเหรียญนะฮะ วิธีสังเกตวิธีแรก อันดับสองคือ ความตึงผิวของเหรียญนะครับ ดูรอบๆนะฮะ ความตึงผิวจะตึงจะไม่มีเป็นแบบเม็ดขี้กากเลยนะครับ ถ้ามีเม็ดขี้กากเป็นจุดๆๆๆอย่างเงี้ย เก๊เลยนะครับ แล้วให้ดูนะครับ หน้าหลวงปู่คมชัดนะครับ ริ้วจีวรเส้นสายคมชัดมากนะครับ เห็นไหมครับ บล็อกนี้จะเป็นบล็อก ธรรมดานะครับ ผมเรียนให้ทราบก่อนว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะฮะถ้าเป็นบล็อก กอขีดเนี่ย ตรงกอไก่ตรงนี้ครับ จะมีเส้นขีดแตกออกมานะฮะ แล้วคำว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยจะเป็นเส้นขนแมวแบบ ขีดขีดติด ขอบเหรียญอย่างนี้เลยนะครับ จะเป็นเส้นสายฝนเส้นขนแมวขีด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 ติดขอบเหรียญเลยนะฮะแล้วกอไก่ ตรงนี้จะมีเส้นขีดลงมานะครับเขาเรียกบล็อก กอขีดนะครับผม เห็นไหมครับให้ดูข้างๆนะดูตัวตัด นะครับตัวตัดจะเป็นตัดโบราณแบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกนะฮะดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญเนี่ยนะครับ จะเจาะพอดีกับ ตัวคล้องเหรียญเลยนะห่วงเหรียญเลยนะครับผมจะเจาะพอดีกันนะฮะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังนะครับจะมีรอยปิ้นเห็นไหมฮะ รอยปิ้นเป็นธรรมชาติจะเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้ก็ได้ เห็นไหมครับจะเป็นรอยปิ้นธรรมชาติแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับจะเป็นรอยปิ้นแบบนี้นะปิ้นธรรมชาตินะครับ จะปิ้นเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆต้องจำรอยปิ้นให้ดีๆนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เหรียญภปรเล็กเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับภปรเล็กกับภปรใหญ่นะครับ ลักษณะจะต่างกัน ถ้าเป็นภปรใหญ่เนี่ยจะเต็มองค์นะครับถ้าเป็นภปรเล็กจะครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์นี้หน้าหลวงพ่อเนี่ยจะคมชัดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับหลวงพ่อเกษมเขมโก5 เมษายน 2023เหมือนกันนะครับข้างหลัง จะเป็นภปรเล็กนะฮะ รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์ลำปางเหมือนกันนะครับ สังเกตหูนะเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกหูจะปิ้นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วรอยเจาะห่วงเนี่ย เพื่อนๆดูนะ รอยเจาะห่วงนี่จะไม่ใหญ่เกินไปนะครับจะพอดีกับห่วงเลยเห็นไหมครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูรอยปิ้นนะ รอยปิ้นจะเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูกันนะครับว่า รุ่นนี้ นักเดินสนามเขา ดูจุดไหนกันมั่งนะครับโอเคครับไปดูกันครับ ครับจุดแรกนะครับ จุดแรกเราจะดูความตึงของผิวนะครับเห็นไหมครับ ความตึงของผิว ไม่มีขี้กากไม่มีเป็นจุดๆเป็นเม็ดนะครับผม สองคือหน้าหลวงปู่นะครับ หน้าหลวงปู่คมชัดริ้วจีวร จะมีเส้นขนแมว ลายเส้นนี้จะสวยงามนะครับจุดที่ผมดูคือจุดนี้นะครับ เล็บมือหลวงปู่นะครับต้องติดนะฮะ ถ้าไม่ติดนี่ไม่ได้เลยนะครับ ต้องติดแล้วก็มีเส้นขนแมวเส้นสายฝนอยู่ข้างในอุ้งมือด้วยนะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือคมชัดแล้วก็เลข5นะครับเห็นไหมฮะ บนหัวเลข5จะมีขีดขีดหนึ่งไปติดจีวรหลวงปู่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ครับมาดูหูเหรียญกันนะครับ หูเหรียญเนี่ยจะเป็น เจาะ พอดีกับห่วงเลยนะครับ แล้วตรง หูเหรียญเนี่ยจะเป็นเส้นขนแมวเส้นสายฝนเป็นขีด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 เข้าไปถึงรูข้างในเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังนะครับเห็นไหมฮะ หูเหรียญนะครับจะปิ้นแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเส้นสายฝนอยู่ด้วยนะครับ สังเกตลายกนกตรงใต้หูเหรียญตรงนี้จะคมมากแล้วก็มีรอยปิ้นนะฮะรอยปิ้นของ การปั๊มนะฮะบางๆเห็นไหมครับทั้งสองข้างเลยนะฮะ การปิ้นของเหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูตรงชฎาตรงนี้นะครับ ชฎาต้องคมชัดนะฮะ ไม่ล้มไม่ จะต้องเป็นแท่ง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 อย่างเงี้ยครับ ถ้าทื่อๆแบบ ทื่อๆไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรนี่เก๊เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวภปรตรงนี้นะครับ จะกลมสวยนะฮะแล้วก็ตั้งแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะจะตั้ง สวยเลยนะครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับภปรจะตั้ง อย่างนี้เลยนะฮะตั้งเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ จุดสำคัญคือ ตรงนี้นะครับยันนะนะฮะจะตอกยันนะด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ผมถือกล้องให้ดูยันให้ดูตรงโค้ดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โค้ดจะต้องเป็นโค้ดนะแล้วก็ข้างในโค้ดเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับจะมี เส้นสายฝนเส้นขนแมวอยู่ในยันด้วยนะครับ ถ้าแบบนี้แท้เลยนะครับผม เห็นไหมครับภปลตั้งเป็นสันนะครับ ชฎาเป็นแท่งนะฮะเห็นไหมครับ ดูเส้นปลายชฎาจะคมบางองค์ก็ไม่คมนะฮะต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดู
พื้นผิวจะตึงนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกหลังภปลนะครับรุ่นพิเศษนะฮะเหรียญรุ่นนี้ จะเป็นรูปเป็นแอ่งกระทะนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกอขีดนะครับผม กอขีดหมายถึงกอไก่ตรงนี้นะครับ จะมีตัวขีดขึ้นมานะรุ่นนี้จะมีราคา สูงมากกว่าเหรียญรุ่น2ขีด3ขีดแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารุ่นกอขีดจะเป็นขีดแบบไหนนะฮะ ครับผมเห็นไหมฮะ เพื่อนๆ นะฮะตรงนี้นะครับกอไก่มอม้าจะขีดจะมีตัว เนื้อเกินขีดลงมานะครับ เขาจะเรียกว่ารุ่นกอขีดนะฮะรุ่นนี้ ราคาก็จะสูงกว่ารุ่น2ขีด3ขีดขึ้นไปนะครับผม ลวดลายเส้นของหลวงปู่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าเป็นรุ่นพวก3ขีดก็จะมีขีดลงเลข3 2ขีดก็ต้องมีขีดตรงเลข2นะครับ ถ้าเป็นกอขีดก็จะมีขีดตรงกอไก่นะครับผมเห็นไหมฮะ เห็นครับหน้าตาหลวงปู่ชัดเจนนะครับ ลายจีวร อีกอย่างหนึ่งคือเล็บหลวงปู่ต้องติดนะครับผม ในลายร่องตรงนี้จะต้องมีเส้นขนแมวด้วยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะฮะดูข้างหลังกัน นะครับ ข้างหลังยันนะตัวนี้ฮะในยันนะตัวนี้ จะมีเส้นขนแมวเต็มเลยนะครับผม ถ้าผมตีกล้องจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดู เห็นไหมครับ จะมีเส้นสายฝนเส้นขนแมวอยู่ในยันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูขอบตัดนะครับรุ่นนี้ ขอบตัดจะเป็นตัดโบราณนะครับตัดฉีกนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัดแล้วก็ฉีกขาดไปเลยนะครับ จะไม่ได้ตัดขาดทีเดียวนะครับรุ่นนี้ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะผมมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นบล็อก2ขีดมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ ทำไมคนถึงเรียกกันว่าบล็อก2ขีดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเลข2นะฮะจะมีตัวขีดลงนะครับเขาเรียกบล็อก2ขีดนะฮะ เห็นไหมครับ ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งผมมีอยู่2เหรียญนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะมีเลขตรงข้างล่างเลข2จะมีตัวขีดลงนะครับเขาเรียกบล็อก2ขีดนะฮะ เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญภปรเล็กกันนะครับ
ครับผม
เหรียญภปรเล็กนะครับ หันหน้าหลวงปู่ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยจะ ดูตรงเหรียญนะครับจะเป็นแอ่งกระทะเหมือนกันนะครับผม จุดสังเกตคือดูเส้นสายกับหน้าตาหลวงปู่คมชัดนะครับริ้วจีวรต้องชัดๆนะครับรุ่นนี้นะฮะ อย่างที่สองคือ ตรงชฎาตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นเม็ดๆที่แบบ ไม่ทื่อนะฮะต้องเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ตรงเส้นสายพวกนี้ต้องคมนะครับ แล้วก็ตัวภปรตรงนี้จะต้องตั้งนูนขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นแบบ ทื่อๆนี่เก๊เลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะคมชัดนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับมีมิติ ชฎาคมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ ริ้วจีวรเส้นสายหน้าหลวงปู่ในหูนี่มีเส้นขนแมวเลยนะครับ ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ในเหรียญนี้จะตึงเลยนะครับไม่มีเส้นขี้กากเลยนะฮะจะมีเป็นจุดเม็ดๆขี้กากไม่มีเลยนะครับ เขาเรียกขี้กากพระนะฮะ เห็นไหมครับครับสำหรับเหรียญพ่อเกษมเขมโกรุ่น พิเศษ หลังภปรสุสานไตรลักษณ์รุ่นนี้นะครับ ผิดถูกประการใดผมเอ็มตองเก้าขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนจะจบคลิปขอฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ